กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบผมมิชชั่นจีนะ วันนี้อยู่ใน Genshin Impact นะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่มานะ สมบัติที่สาบสูญนะ กิจกรรมเปิดมา 8 วัน และ นะ อาจจะเปิดมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นะ อาจจะมี 10 วันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมเปิดเข้ามาดูก็เจอมันเหลือ 8 วันละ กดเข้าไปดูก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะ เป็น กล่องสมบัติ ต่อนั้นไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ โอเค เราวาร์ปมาตรงนี้นะ แล้วเราก็ไปตรงจุดที่เขาบอกไว้นะครับ ตรงแผนที่นะ เอ้ย ติด โอเค เจอกับนี่ครับ NPC นะครับ คุยกับเขา นี่ตัวอะไรเนี่ย แล้วก็มี บท ให้เราอ่านนะครับ ใครอยากอ่านก็อ่านนะครับ ใครไม่อยากอ่านก็ข้ามไปเลย ขออนุญาตข้ามแล้วกันครับ โอเค ก็เข้าสู่กิจกรรมนะครับ โอเค จากนั้น เดี๋ยวก่อนขอดูกระเป๋าก่อน เราจะได้ บอลน้ำมานะ Treasure Seeker นะ เหมือนหน้าตามันเหมือนไอ้บอลในแฮร์รี่พอตเตอร์ยังไงก็ไม่รู้ไอ้บอลสีทองนะ สวมใส่มันนะครับแหมมันก็จะขึ้น
ギルドにはまだ仕事が残っているんだ。
อยู่ตรง
君は休むといい。
ไอเทมที่ใช้เรา
僕は仕事に戻ろう。
กินอาหารน่ะ ตรงนั้นแหละ จากนั้นเราก็ไปที่กิจกรรมอีกรอบนะครับ แล้วก็เปิดนี่ฮะ หาได้4ขุมทรัพย์เหรอ วันเดียวนี่นะ เขาก็จะบอกว่าไอ้ขุมทรัพย์แรกนะครับ อยู่ตรงไหนนะ มันอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่แผนที่บอก Falcon แถว Falcon Cross เหรอ ไอ้เหมือน เกาะแถวเกาะเล็กเกาะน้อยชายฝั่ง แล้วก็ไปนะ ชายฝั่ง Falcon อยู่ตรงไหน ชายฝั่งใช่ไหมชายฝั่ง นี่เห็นไหม Falcon ตรงนี้นะ วาร์ปมา เป็นกิจกรรมที่เราวาร์ปกันยับยับอีกเหมือนเดิมนะครับ มาถึงแล้ว เราก็ไปตรงที่เขาบอกตำแหน่งนะ นี่ไป โอเค เมื่อบินมาแล้วครับ บางทีคุณอาจจะเจอแสงนี่เลยนะครับ ขุดมันมา เราก็จะได้เหรียญมานะ เห็นไหม ไอออนคอนนะ แล้วเราก็สำรวจบริเวณนี้ครับ เห็นไหม เราก็จะเจอ ปู โอเค แถมแร่มาให้ด้วย แล้วก็ไอตัวไอ seeker ของเรานะ เราก็กดสามารถใช้มันได้นะ
まだ後ろにいるよ。
นี่ มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มันบนแผนที่ก็จะมีขึ้นด้วยนะว่า area ในการค้นหาสมบัติของเราเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนนะ แล้วก็ลองใช้ตัวนี้ช่วยหาได้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีเสียงเนี่ยติ้ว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 อยู่เนี่ย แสดงว่าเราเข้าใกล้สมบัติแล้วนะ เห็นไหม นี่นะสมบัติเราอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราลองถอยห่างมาดูนะว่ามันจะเป็นไงนะ เห็นไหม พอถอยห่างปุ๊บมันจะเงียบนะครับ เห็นไหม เหมือนไอ้ตัวนี้มันเหมือนเรดาร์ ตามหาให้เรานะ พอเข้าใกล้ปุ๊บเรามันก็แสดงนะ เห็นไหม แต่ว่าผม มัน เหมือนถ้าเราเห็นกันโต้งๆเงี้ยมันเหมือนไม่ค่อยจะช่วยเท่าไหร่นะ เหมือนว่าแอเรีย ในการมองเห็นสมบัติของเราเนี่ย คือถ้าเราเห็นปุ๊บอะไอ้นี่มันก็ไอ้ตัวนี้มันก็จะดังทันทีเลยเห็นไหม มันคง ผมว่ามันน่าจะมีไว้ช่วยแค่ว่าอะไรที่มันแบบมีสิ่งกีดขวางบังอยู่อะครับ คือช่วยได้ แต่ถ้าเราเห็นกันตรงๆเงี้ยพอเข้าระยะของมันปุ๊บมันก็จะดัง แต่ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วอะ ก็ ถือว่าเป็นตัวช่วยนิดนึงแล้วกันสำหรับไอ้ตัวช่วยตามหาเนี่ยนะไอ้ตัว seeker ตัวน้อยเนี่ย ระหว่างนี้เราก็หาไปนะ เห็นไหม 40 เหรียญละ หนึ่งสมบัติก็ เขาเรียกว่าไงไอ้หนึ่งมินิเกมตัวเนี้ยครับ ก็น่าจะประมาณ 60 เหรียญแหละครับ 48 เดี๋ยว ไม่เอา ไม่สู้จ้ะ ไม่สู้ ฉันหาสมบัติ เดี๋ยว คือต้องสู้จริงเหรอ ออกมาใหม่นะ โอเค หลุดจากสถานะการต่อสู้แล้ว 52 อีก 8 เหรียญ ตรงนี้ไม่ใช่นะ อาจจะอยู่กลางๆหรือเปล่า จริงด้วย แหมมีแถมด้วยอีก 4 เหรียญ เดี๋ยวก่อนนะเข้าระยะละ มีเสียง นี่ไง ครบนะครับ หนึ่งรอบรอบหนึ่งก็ประมาณ8 ถึง 4เหรียญนะ ถ้ามันได้8เหรียญหมด7รอบเศษๆกับอีกหนึ่งละถ้า4รอบ ถ้าเป็นทีละ4เหรียญก็จะเป็น โอเค12รอบ สินะ ก็คร่าวๆไอ้จุดสมบัติ ในบริเวณนะครับเพราะว่ามันสุ่ม4เหรียญ8เหรียญ นะเท่าที่ผมเห็นนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ ผมคิดว่าก็น่าจะอยู่ราวๆอ่ะผมลืมพูดไปมันมี20ด้วยนะ ก็ถ้ามี20ด้วยนะครับมันก็น่าไม่เกิน 7-8 รอบนะครับในการขุดสมบัติแต่สมบัตินะ ประมาณนี้นะ แล้วก็มันก็จะมีสมบัติในลำดับที่2ที่3ถัดไปเรื่อยๆนะ คือเราต้องค้นหาให้ครบก่อนนะครับ ประมาณ19ชั่วโมงครับก็จะเปิดใหม่อีกนะ เปิดทีละ2ใช่ไหม เมื่อวานกับวันนี้นะโอเคเปิดทีละ2แล้วก็มีสมบัติพิเศษด้วยนะ คือเราต้องเปิดให้ครบ3แห่งก่อนใช่ไหมถึงจะ เปิดในส่วนสมบัติพิเศษออกมานะ เมื่อเราได้ โอเคเดี๋ยวขอข้ามไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้ให้พวก คุณไปหากันเองนะว่ามันอยู่ตรงไหนผมไม่ชัวร์ว่ามันแต่ที่มันเหมือนกันหรือเปล่า หรือ ID แต่ละ ID มันเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่เชื่อคุณไปหาเองมันน่าจะสนุกกว่านะครับ แล้วก็เราไปดูที่ร้านค้าดีกว่านะหลังจากที่เราแลกได้ไอ้ silver ไม่ใช่ดิ iron coin มาแล้วนะเราเอาไปทำอะไรบ้างนะ โอเคนี่มาแล้ว มี Primogem ให้แลก3ครั้งนะครับ300นะEXP ตัวละคร EXP อาวุธเงินนะครับแล้วก็ มินิ ไอตัวเล็กๆที่มันอยู่ในสร้อยคอเนี่ยนะครับ เอามาให้เรานะ เรียกว่าอะไรมินิซีเลตอะ <laughs> อ่านถูกก็เปล่าขออภัยด้วยครับ มีของโรสของไดฟลาเวอร์ไอ ครูลูม่าเหรอ อันนี้อ่านแบบมั่วๆเลยนะ โอเคมันทำอะไรได้บ้างแต่ละอันนะครับมันเขียนบอกไว้อยู่นะ เห็นไหมเขียนบอกไว้อยู่ข้างๆนะครับ แต่ดูเหมือนมันไม่ค่อยจะช่วยอะไรเท่าไหร่นะ เหมือนเป็นไดอะล็อกที่เขาอธิบายมันเฉยๆนะ อันนี้ก็ไปลองกันเองนะครับว่ามันทำงานกันยังไงหรือว่ามันใช้ทำอะไรนะ โอเค กิจกรรมเหลืออีก 12 วันนะครับสำหรับการแลกนะ แต่ตัวกิจกรรม สมบัติสาบสูญคือ 8 วัน 8 วันนี้คงจะประมาณว่าคือ 8 วัน เปิดทุกที่นะครับ ให้เรา สามารถทำย้อนหลังก็ได้นะครับ คุณอาจจะทำวันเดียวรวดเดียวหมดเลยก็ได้นะ รอเปิดทีเดียวนะ อันนั้นก็แล้วแต่คุณนะ หรือจะค่อยๆทำไปนะครับ แบบไม่รีบนะ มันจะได้ไม่เสียเวลากับการเล่นเกมในส่วนอื่นนะ ก็สำหรับกิจกรรม สมบัติที่สาบสูญนะครับ Genshin Impact นะ วันนี้กับผมแม็กจี MidtionG นะ <laughs> จำชื่อช่วงตัวเองไม่ได้ละ ปีใหม่แท้ๆเลย ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ สวัสดีครับ